ย้อนเส้นทางความรักของโตโน่แตงโมสารภาพถึงสาเหตุที่เลิกกันค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงปี ห้าหก นะคะทั้งคู่ออกมาประกาศว่าคบหาดูใจกัน ทำกลางแฟนคลับหนุ่มโตโน่ก็แอนตี้แตงโม แต่ทั้งคู่ก็ไม่สนใจละค่ะ พัฒนาความสัมพันธ์เรื่อยๆ จนถึงขั้นไม่นาน หก เดือนเนี่ย มีข่าวว่าทั้งคู่อยู่บ้านเดียวกันและมั่นกัน ในที่สุดโตโน่เผยครั้งแรก มีภาพมั่นว่าชีวิตคู่มีความสุขดี หลังจากมั่นและแต่งงานได้หนึ่งปีทั้งคู่ก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆ โดยฝั่งแตงโมก็เริ่มลดน้อยลงค่ะ เนื่องจากต้นสังกัดโตโน่เองไม่ปลื้มในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ทั้งคู่ก็มาโต้ข่าว แต่หลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มมีข่าวมาว่าทั้งคู่ค่อยๆห่างกันไป เพราะมีข่าวมาว่าสาวแตงโมเคยเป็นสาวมีคนเลี้ยง แต่ทางนั้นโตโน่ก็ไม่ขอตอบประเด็นนี้นะ และบอกว่ามั่นใจในคนรักของตัวเอง แต่หลังจากนั้นก็มีข่าวออกมาว่าทั้งคู่เลิกลากันไปจริงค่ะ โดยโตโน่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่เริ่มจากความรัก ให้ผมย้อนกลับไปก็จะรัก เพราะว่าเราพยายามทำความรักให้มันดี แต่มันอาจจะจบลงไม่สวยงามแบบที่ตั้งใจไว้ ก็เลยมีคนรู้สึกแย่ พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ก็แบบว่าไม่มีใครมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม แต่ทำให้กระทบใจแตงโมหรือใครก็ตาม ผมผิดเอง ผมขอโทษ สองเดือนที่ผ่านมาเราตกลงว่าเลิกมีการไปพบบาทหลวง พาพ่อแม่ไปคุยเรียบร้อย แต่ตลอดเวลาที่เลิกกันไป โมก็ส่งข้อความมา ซึ่งผมก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง ส่วนคำมั่นสัญญา ผมก็บอกรักกันไปจนตาย ผมเคยพูด ผมยอมรับครับ เรื่องไลน์แชทที่มีภาพอยู่ในโซเชียลคุยกันจริง ประมาณปีกว่าหรือสองปีที่แล้ว สาเหตุที่เลิกลากันผมว่าเราไม่ต้องไปพูดถึงหรอกครับ ผมว่าพูดไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร แล้วก็ไม่ได้เกิดกับใคร คือมันไม่มีใครหรอก อยู่ดีๆ คนหนึ่งคนจะเดินออกมาจากชีวิตคนเรา การที่ผมนั่งตรงนี้ ผมไม่ต้องการให้ใครรู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้ กระแสที่ว่าผมผมเข้าใจและผมก็อยู่กับมันได้ แต่ขอร้องให้เข้าใจโมด้วยว่าอย่าไปซ้ำเติมความรู้สึกของเขา เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ามีโอกาสกลับมาคืนดีไหม โตโน่ก็เผยว่าวันนี้มันขึ้น คือมันเกิดขึ้นมาแล้ว มันเลยขึ้นมาแล้ว วันที่กลับไป กลับไปตอนนี้ ยังคงทำอะไรไม่ได้ และฝากบอกให้แตงโมคิดถึงคนที่รักเขา ไม่ว่าจะเป็นพ่อ แฟนๆ เพื่อนๆที่อยู่ใกล้ชิด ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หนุ่มโตโน่ออกมาเปิดเผยค่ะ